สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากถึงเจ้าของนานะคะ พี่น้อง ดูว่ามันหล่มนะคะ พี่น้อง จ้างรถไถน้อยมาคาดเอาเด้อ เทื่อหน้าพี่น้องนี่ อยู่นี่หล่มไปประมาณสี่ห้าเทื่อพี่น้องนี่ ฮู้บ่ว่าใส่ต้นทุนเท่าใด รถติดหล่มนะคะ พี่น้อง ฮู้บ่ว่าเมื่อยส่ำใดนะคะ พี่น้อง นี่พี่น้องมาดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือคนที่ไม้ที่เขาปักนะคะ คือคนที่มาไถแล้วมันหล่มนะคะ เพิ่นกะไปฮ้องอีก ไปฮ้องคนไถอีกเจ้าหนึ่งนะคะ พี่น้อง คนไถเขาไม่มาให้ก็ไปเรียกรถ นี่ ไปเรียกทีมงานนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไปเรียกอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ มาก็นาก็ประมาณ 4 ไร่ 5 ไร่ แต่เราเคยไถนะคะ เจ้านี้เพิ่นมีนาหว่านอยู่ประมาณ 20 ไร่พี่น้อง เพิ่นบ่เอิ้นทีมงานนี่เด้ คือได้แค่มาปั่นนะคะ เขามาไถแล้วได้แค่มาปั่น นี่ เพิ่นทีแรกเพิ่นก็ว่าจะโทรหาทีมงานเฮานะครับ แต่เพิ่นว่าลบเบอร์ถิ่มแล้ว โอ้ย จะแม่นสาธุพี่น้อง นี่ รถติดหล่มต้องมากัน มาเฝ้ากันสามคันเพื่อจะทำให้นะคะ แต่นาหว่าน มีนาหว่าน 20 ไร่ไม่เรียกนะคะ พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่เพิ่นมาไถให้ คันที่มาไถให้นะคะ โอ้ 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 พ่อใหญ่ คันที่มาไถให้เขาก็ปักไว้ว่ามันหล่ม ว่ามันหล่ม แล้วเขาก็ไม่มาปั่นให้นะคะ นี่ ไฮ่นี่ก็เห็นเนาะ ปั่นกะสภาพนี่ เพราะว่ามันลงไม่ได้ ติดหล่มสี่ห้าครั้งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มใกล้เข้าไม้เข้าไปก็เริ่มสิติดหล่มแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝากถึงเจ้าของนานำนะคะ ติดหล่มนี่เหนื่อย เมื่อยแฮงพี่น้อง เอ้า คันหนึ่งไม่มาให้ก็ไปหาอีกเจ้าหนึ่ง แทนที่จะเอารถไถน้อยนะคะ เด้ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา แทนที่สิเอารถไถน้อย จ้างรถไถน้อยมาปั่น มาอันย่ำแล้วก็แล้ว แต่ไปเรียกรถไถใหญ่นะคะ พี่น้อง นี่แหละกลของคนจ้าง สิบ่ให้เฮ็ดคลิปว่าก็บ่ได้นะคะ พี่น้องนี่ สิบ่ให้เฮ็ดคลิปว่าก็บ่ได้ บางห่าลางเทื่อจ้างรถไถน้อยมา จ้างรายวันวันละ 400 เขาก็เอานะคะ พี่น้องนี่ เห็นไหม จะจมเลยนี่ จ้างรายวันมื้อละ 400 เพิ่นก็มาพี่น้อง รถไถน้อยน่ะ เห็นไหมนี่ ไม่จำเป็นต้องรถไถใหญ่นะคะ เพราะว่ามันต้นทุนสูงนะคะ พี่น้อง เทื่อจะติดเนี่ย มาปั่นนี่ มาปั่นสามคันเนี่ย เอาไร่ละ 300 5 35 เนี่ย 5 ไร่ 3 ไร่ก็เป็น 1,500 นี่ คุ้มบ่กับการที่เฮามาติดหล่มนะคะ พี่น้อง นี่แหละ คือเอาพี่น้องนี่ บางครั้งก็ว่าเฮาค่อยนี่เฮ็ดคลิปด่าเว้าว่าให้แต่เจ้าของนา แต่บางทีเรื่องแบบนี้กะอย่าไปจ้างรถไถใหญ่ซะไปรู้นะคะ ว่าทีมงานนี้เขาอาจจะไม่รู้นะคะ นี่เห็นบ่นี่ ทีมงานนี้เขาอาจจะไม่รู้นะคะ เขาอาจสิบ่ฮู้ แล้วคนที่มาไถเขาก็บ่มา คันเจ้าฮู้ว่านาเจ้าหล่มน่ะ ให้เจ้าจ้างรถไถน้อยมาเลยพี่น้อง มื้อละ 500 ก็จ้างเพิ่นโลด ข้อยว่าคันมาสองคันรถไถน้อยมื้อเดียวแล้ว พี่น้องเชื่อบ่นี่ โอ้ย หาลางเทื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำคลิปนี่ก็ เอ้ย อีนี่มันโพสต์ด่าแต่เจ้าของนา มันว่าแต่เจ้า มันด่าแต่ลูกค้า นี่แหละพี่น้อง ข้อหาที่แบบกะเฮ็ดคลิปแน่กะว่าเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ